ผู้หญิงคนหนึ่ง เพิ่งผ่านการคลอดลูกมาอย่างเจ็บปวด แต่แทนที่เธอจะได้รับอ้อมกอดจากสามีกลับได้กระดาษใบหนึ่งที่ทำให้ชีวิตพังทลาย เมื่อหัวใจแตกสลายเธอเลือกที่จะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด สิ่งที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอและลูกไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณทั้งอึ้งทั้งสะเทือนใจ และไม่อาจละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว เสียงร้องไห้ของทารกแรกเกิดก้องสะท้อนในห้องพักฟื้น กลิ่นยาฆ่าเชื้อแผ่วเบาหยอบอวนในอากาศ ม่านสีขาวขุ่นปลิวเบาเมื่อแอร์เย็นพัดกระทบ หญิงสาวนอนบนเตียงสีหน้าซีดแต่แฝงด้วยความสุข เธอเอื้อมมือแตะใบหน้าเล็กจิ๋วของลูก ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักไหลรวมกับน้ำตาแห่งความเหนื่อยล้า ประตูห้องถูกเปิดออก สามีของเธอเดินเข้ามาสีหน้าตึงเครียด สายตาไม่แม้แต่จะเหลือบมองลูกน้อย หัวใจของเธอเต้นแรง เธอพยายามยิ้มแต่เสียงที่ออกมากลับสั่นเครือ มาดูลูกสิเขาน่ารักมากนะ แต่สามีกลับวางเอกสารลงบนโต๊ะข้างเตียง เสียงกระแทกทำให้บรรยากาศในห้องแข็งเกร็ง เธอหันไปมองกระดาษหย่าถูกวางอยู่ตรงหน้า ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงร้องทารกที่เคยชัดกลับกลายเป็นเสียงห่างไกล กลิ่นยาฆ่าเชื้อที่อบอวลกลับกลายเป็นกลิ่นขมขื่นแทงใจ ดวงตาของเธอพร่ามัวน้ำตาไหลไม่หยุด คุณหมายความว่ายังไงเสียงแผ่วเบาแทบขาดหาย แต่สามีไม่ตอบเพียงยืนนิ่ง หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนแทบขาด ภายในอกเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำอธิบาย ความสุขเมื่อครู่พังทลายลงเหลือเพียงซากเศษเสี้ยว ทว่าท่ามกลางความเจ็บปวด เธอค่อยๆโอบลูกน้อยไว้แนบอก ในสายตาแดงก่ำกลับมีแววแน่วแน่บางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอเงยหน้าขึ้น เสียงในลำคอหนักแน่นขึ้นทีละน้อย การตัดสินใจบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในหัวใจเธอ เธอสูดหายใจเข้าลึก กลิ่นผ้าห่มสะอาดและกลิ่นตัวทารกผสมปนกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อ หัวใจของเธอสั่นไหวแต่สายตากลับคมชัดขึ้น สามีหันไปทางหน้าต่าง แสงแดดจากภายนอกสาดเข้ามา แสงนั้นตัดกับเงาบนใบหน้าของเขาเหมือนเส้นแบ่งของคนแปลกหน้า เธอไม่พูดต่อแต่ยกปากกาที่วางข้างเอกสารขึ้นมา มือสั่นเล็กน้อยแต่แรงกดกลับหนักแน่น เสียงปากกาขีดลงบนกระดาษก้องในความเงียบ สามีหันกลับมา สายตาเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขาไม่คาดคิดว่าเธอจะเซ็นชื่อได้อย่างง่ายดาย น้ำตาเธอหยดลงบนเอกสาร หมึกซึมเป็นรอยเลอะ แต่ชื่อเธอปรากฏเด่นชัด ถ้าคุณต้องการอิสระก็รับไป เสียงเธอเรียบแต่แฝงความแข็งกร้าว เธออุ้มลูกไว้แน่นราวกับเป็นเกราะสุดท้าย สามียืนนิ่ง เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกใดกำลังถาโถม เขาไม่รู้ว่าความกล้าที่เห็นตรงหน้านั้นเกิดจากความเจ็บปวด หรือพลังบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นในตัวเธอ หญิงสาวหันมามองลูกน้อย ใบหน้าของเด็กเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ เสียงร้องแผ่วเบาทำให้เธอรู้ว่าเธอยังมีเหตุผลที่จะยืนหยัด เธอไม่อ้อนวอนไม่ถามหาคำอธิบาย เธอเพียงแต่ประกาศด้วยการกระทำว่าเธอพร้อมจะอยู่โดยไม่มีเขา แม้จะเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะเหมือนเสียงกลองในสนามรบ ทุกวินาทีคือการต่อสู้ของจิตใจ สามีค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบเอกสาร มือของเขาสั่นโดยไม่รู้ตัว เขามองชื่อที่เปื้อนน้ำตาแล้วเงยหน้ามองหญิงสาวที่ยืดอกอย่างเด็ดเดี่ยว เธออุ้มลูกลุกขึ้นนั่ง ดวงตาของเธอจ้องตรงไปข้างหน้า ความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็นพลังที่เธอเองก็คาดไม่ถึง เสียงลมจากเครื่องปรับอากาศพัดม่านสะบัด ราวกับเป็นสัญญาณเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นของหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งสูญเสียสามี แต่ได้พบกับตัวตนใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เสียงทานกล้องเบาขึ้น เหมือนเป็นพลังผลักดันให้เธอไม่ลังเลอีกต่อไป หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เธอหันกลับไปจ้องหน้าสามี แววตาคมกริบจนเขาชะงัก เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแออีกแล้ว ถ้าคุณจะทิ้งฉันกับลูกไป เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงชัดเจน ฉันก็จะทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เธอค่อยๆลุกขึ้นยืนทั้งที่ร่างกายยังอ่อนแรงจากการคลอด มือข้างหนึ่งอุ้มลูกไว้แนบอก อีกมือหนึ่งหยิบเอกสารหย่าขึ้นมาถือสูงเหนือศีรษะ สามีเบิกตากว้าง เขาคิดว่าเธอจะฉีกเอกสาร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเกินคาด เธอวางเอกสารหย่าลงบนโต๊ะ แล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา นิ้วของเธอเลื่อนไปยังรายชื่อเบอร์โทรที่บันทึกไว้ ฉันจะไม่ซ่อนเรื่องนี้ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เด็ดขาด ถ้าคุณไม่อยากเป็นพ่อของลูกคนนี้ ฉันจะบอกทั้งโลก สามีรีบก้าวเข้ามา แต่เธอกดปุ่มโทรออกทันที สัญญาณโทรดังขึ้นในห้องที่เงียบสงัด เขาพยายามแย่งโทรศัพท์แต่เธอถอยหลัง เธอกอดลูกแน่นจนแขนสั่น แต่แววตาเธอยังคงแข็งกร้าว แม่ ฟังนะเธอพูดใส่โทรศัพท์ เขาจะทิ้งฉันกับลูกทันทีหลังคลอด เสียงปลายสายอุทานด้วยความตกใจ สามีหน้าซีดร่างกายเกร็งเหมือนถูกกดดันด้วยเงามืด เขาไม่คิดว่าเธอจะกล้าเปิดเผยต่อครอบครัว หญิงสาวกดลำโพง เสียงจากปลายสายดังชัดในห้อง ทุกถ้อยคำเหมือนมีดกรีดหัวใจสามี ลูก อย่าร้องไห้แม่จะอยู่กับลูกเสมอ เธอก้มลงกระซิบกับทารก มือของเธอสั่นแต่แฝงด้วยพลังบางอย่างที่เกินกว่าความอ่อนแอ สามีถอยหลัง สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ยืนหยัดได้แม้ในวันที่เจ็บปวดที่สุด หญิงสาวยังไม่หยุด เธอถ่ายรูปเอกสารหย่าแล้วส่งให้ครอบครัวทันที เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นในความเงียบ ทุกอย่างกลายเป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ ในห้องพักฟื้นอันเย็นเฉียบ เธอยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนนักรบ ลูกน้อยในอ้อมแขนคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอแข็งแกร่งเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด สามีมองโทรศัพท์ที่เธอถือไว้ เสียงหัวใจของเขาดังในหูราวกับกลองศึก เหงื่อซึมเต็มหน้าผากแม้อากาศในห้องจะเย็นจนขนลุก เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง เธอทำอะไรลงไปรู้ไหม น้ำเสียงเขาสั่นไม่ใช่เพราะโกรธแต่เพราะหวาดกลัว หญิงสาวไม่ตอบ เธอเพียงอุ้มลูกไว้แนบอก ดวงตาเธอฉายแววที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันเคยเชื่อว่าคุณคือที่พึ่งเธอกล่าวช้าๆ แต่วันนี้ฉันรู้แล้วฉันไม่ต้องการคนที่เลือกจะหนี สามีหายใจถี่ เขายกมือขึ้นราวกับจะอธิบาย แต่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งตัดทุกคำพูดที่เขาเตรียมไว้ เป็นสายจากครอบครัวของเขาเอง ชื่อบนหน้าจอทำให้เขาแข็งค้าง เขารู้ทันทีว่าเรื่องทั้งหมดแพร่กระจายไปแล้ว หญิงสาวไม่ละสายตา เธอปล่อยให้เสียงเรียกเข้าดังสะท้อนในห้อง บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก สามีค่อยๆยกโทรศัพท์ขึ้นรับสาย เสียงดุดันจากอีกฝั่งดังลั่น แกทำเรื่องเลวแบบนี้ได้ยังไงหลังเมียเพิ่งคลอดลูก ใบหน้าเขาซีดเผือด เขาอ้าปากแต่ไม่มีคำใดเล็ดลอดออกมา ทุกคำต่อว่าจากครอบครัวแทงลึกยิ่งกว่ามีด หญิงสาวมองเหตุการณ์ตรงหน้า เธอไม่ได้ยิ้มอย่างผู้ชนะ แต่แววตาเธอเต็มไปด้วยความสงบ สงบเพราะเธอได้เลือกเส้นทางของตนเอง ทารกในอ้อมแขนหยุดร้อง เสียงหายใจเบาๆของเด็กน้อยดังชัดในความเงียบ เหมือนเป็นการยืนยันว่าเธอตัดสินใจไม่ผิด สามีค่อยๆลดโทรศัพท์ลง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความอับอายและสับสน เขามองใบหน้าของเธอที่เปื้อนเหงื่อและน้ำตา แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่เขาไม่อาจเอื้อมถึง หญิงสาวสูดหายใจลึกอีกครั้ง เธอยกเอกสารหย่าขึ้น แล้วฉีกมันต่อหน้าต่อตาเขา เสียงกระดาษขาดก้องกังวานเหมือนคำประกาศอิสระ ฉันไม่ต้องการการตัดสินใจจากคุณ เธอกล่าวหนักแน่น ฉันจะเลี้ยงลูกด้วยสองมือ และฉันจะสร้างชีวิตใหม่ที่ไม่มีคุณอยู่ในนั้น เธอเดินไปวางเศษกระดาษลงในถังขยะ อ้อมแขนเธอยังกอดลูกไว้อย่างแน่วแน่ เงาของเธอบนผนังยืดยาวเหมือนเสาหลักที่ไม่อาจสั่นคลอน สามีทรุดตัวลงกับเก้าอี้ สายตาว่างเปล่า เขารู้แล้วว่าเขาไม่เพียงสูญเสียครอบครัว แต่ยังสูญเสียศรัทธาที่จะไม่มีวันได้กลับคืน และนั่นคือสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน หญิงสาวหันหลังให้สามี ก้าวเดินช้าๆออกจากเตียงคนไข้ เท้าที่เปลือยเปล่าสัมผัสกับพื้นเย็นเฉียบ แต่ในอกของเธอกลับร้อนวูบเหมือนเปลวไฟ ลูกน้อยซบอยู่บนอก กลิ่นหอมอ่อนๆของทารกทำให้เธอมั่นใจ ไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายเพียงใด เธอก็พร้อมจะปกป้องชีวิตเล็กๆนี้ด้วยทุกสิ่งที่มี ประตูห้องถูกผลักออก แสงไฟจากทางเดินโรงพยาบาลสว่างจ้า เสียงล้อรถเข็นเสียงก้าวย่างของพยาบาลดังสลับไปมา แต่เธอเดินอย่างมั่นคงราวกับโลกทั้งใบเงียบสงัด ข้างหลังนั้นสามีนั่งนิ่ง สายตาเขาติดอยู่กับภาพหลังเล็กๆของเธอ ภาพของผู้หญิงที่เขาคิดว่าอ่อนแอ แต่วันนี้กลับแกร่งเกินกว่าจะเอื้อมถึง หญิงสาวพาลูกออกจากห้อง เธอหยุดยืนริมหน้าต่างบานใหญ่ของทางเดิน แสงแดดยามเช้าสาดลงมาทั่วพื้น อุ่นจนทำให้เธอหายใจได้เต็มปอด เธอก้มลงจ้องหน้าลูก ลูก ตั้งแต่นี้ไปเราจะเดินไปด้วยกัน น้ำตาเอ่อคลอแต่รอยยิ้มกลับปรากฏบนใบหน้า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในมือเธออีกครั้ง เป็นสายจากพี่สาวที่เพิ่งเห็นข้อความและรูปภาพ เสียงจากปลายสายสั่นเครือ กลับมาบ้านเถอะ พวกเราจะอยู่ข้างเธอ หัวใจหญิงสาวอุ่นวาบ น้ำหนักที่แบกไว้เหมือนเบาลง เธอรู้ว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป ในห้องพักฟื้นที่เธอทิ้งไว้ข้างหลัง สามีลุกขึ้นช้าๆ เขามองเศษกระดาษหย่าที่กองในถังขยะ ความรู้สึกสูญเสียกัดกินหัวใจเหมือนเปลวไฟเผาไม้ เขายกโทรศัพท์ขึ้นแต่ปลายนิ้วกลับสั่น เขาอยากโทรหาเธออยากเอ่ยคำที่ไม่เคยพูด แต่สายตาและท่าทีของเธอเมื่อครู่ยังชัดเจนในความทรงจำ ชัดเจนเกินกว่าจะมีคำใดลบล้างได้ หญิงสาวก้าวออกจากโรงพยาบาล ลมเช้าพัดปะทะแก้มเบาๆ กลิ่นอากาศสดชื่นผสมกลิ่นดอกไม้ริมทาง ราวกับโลกภายนอกกำลังต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ของเธอ ทารกขยับตัวเล็กน้อย ดวงตาใสเปิดขึ้นมองไปรอบๆ หญิงสาวหัวเราะเบาๆ ใช่แล้วลูก โลกนี้เป็นของเรา ในความวุ่นวายของเมือง ในเสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่าน เธอก้าวต่อไปโดยไม่หันกลับหลัง ทุกย่างก้าวคือคำประกาศชัดเจนว่าเธอเลือกเส้นทางของตัวเอง และสิ่งที่ไม่คาดฝันที่สุด คือการที่เธอกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงกว่าที่ทุกคนเคยรู้จัก แข็งแรงจนสามีเองยังต้องยอมรับว่า เขาได้สูญเสียเธอไปตลอดกาล หญิงสาวกลับมาถึงบ้านในเช้าวันนั้น บ้านไม้หลังเก่าที่เธอเคยรู้สึกคับแคบ กลับกลายเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นที่สุดในชีวิต ครอบครัวออกมาต้อนรับ เสียงแม่สั่นเครือด้วยความดีใจ มือที่อบอุ่นกอดเธอและหลานน้อยไว้แน่น กลิ่นอาหารเช้าที่คุ้นเคยลอยอบอวลไปทั่วบ้าน เธอนั่งลงกลางห้อง น้ำตาไหลรินแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด เป็นน้ำตาที่บอกว่าเธอรอดพ้นจากสิ่งที่เกือบทำลายชีวิต คืนวันผ่านไป เธอเริ่มเรียนรู้การเป็นแม่คนเดียว ตื่นกลางดึกเพื่อให้นมลูก ซักผ้าอ้อมจนมือแตกแห้ง แต่ทุกครั้งที่มองรอยยิ้มเล็กๆของลูก ความเหนื่อยล้าก็สลายหายไป เพื่อนบ้านหลายคนรู้เรื่องราว บางคนกระซิบบางคนซุบซิบ แต่เธอไม่สนใจ เธอเดินผ่านทุกสายตาด้วยความสง่างาม เพราะในใจเธอรู้แล้วว่าเธอไม่ได้อ่อนแอ วันหนึ่งเธอตัดสินใจเปิดร้านเล็กๆหน้าบ้าน ขายอาหารเช้าที่แม่ถนัดทำ ขายขนมพื้นบ้านที่เธอเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก กลิ่นหอมจากครัวลอยออกไปตามลม คนเริ่มเข้ามาอุดหนุน รายได้เล็กๆกลายเป็นเสบียงชีวิต เสียงหัวเราะของลูกดังอยู่ในบ้านเสมอ ท่ามกลางเสียงกาต้มน้ำเดือด เสียงคุยจอแจของลูกค้า บรรยากาศที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ในทุกเช้า เธออุ้มลูกออกมาหน้าบ้าน ยกมือไหว้พระอาทิตย์ที่โผล่พ้นขอบฟ้า แสงทองอุ่นสาดลงบนใบหน้าเธอ เหมือนประกาศว่าเธอคือผู้หญิงคนใหม่ที่แข็งแรง ข่าวเรื่องสามีของเธอกระจายออกไปกว้าง หลายคนเริ่มหันหลังให้เขา ธุรกิจที่เขาทำเริ่มสะดุดเพราะเสียความน่าเชื่อถือ ครอบครัวของเขาเองก็ตำหนิอย่างหนัก เขากลายเป็นชายที่มีทุกอย่างแต่กลับสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไป บางคืนเขาขับรถผ่านมาแถวบ้านเธอ นั่งมองเธอที่กำลังอุ้มลูกเดินเล่นหน้าบ้าน เสียงหัวเราะของแม่ลูกดังลอดออกมา เขาได้แต่มองอยู่ในความมืด หัวใจบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แต่หญิงสาวไม่เคยหันไปมอง เธอไม่หวนกลับไปหาอดีตอีก ทุกย่างก้าวของเธอมีเพียงอนาคตที่เธอสร้างด้วยสองมือ ลูกน้อยค่อยๆโตขึ้น ก้าวแรกของลูกทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา คำพูดแรกที่เปล่งออกมา คือคำที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเร็วขนาดนั้น แม่ เสียงเล็กๆคำเดียว ทำให้โลกทั้งใบสว่างขึ้น เธอก้มลงกอดลูกแน่น และรู้ทันทีว่าทุกการเสียสละที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า หญิงสาวคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทิ้ง วันนี้กลายเป็นเสาหลักที่มั่นคง เธอไม่ได้เพียงแค่รอดพ้นจากความเจ็บปวด แต่ยังสร้างชีวิตใหม่ที่ใครๆคาดไม่ถึง และนี่คือสิ่งที่สามีเก่าของเธอไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้ หลายปีผ่านไป บ้านไม้เล็กๆที่เคยเป็นเพียงที่พักพิง กลายเป็นร้านอาหารชื่อดังในชุมชน กลิ่นหอมของอาหารเช้าลอยไปทั่วตรอกซอย ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาทุกวัน หญิงสาวยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ใบหน้าสว่างด้วยรอยยิ้ม มือหนึ่งเสิร์ฟอาหารมือหนึ่งยังไม่เคยปล่อยมือจากความรับผิดชอบ เสียงหัวเราะของลูกที่วิ่งเล่นอยู่ข้างร้าน คือดนตรีที่เธอรักที่สุด ในเย็นวันหนึ่ง เมื่อร้านปิดและพระอาทิตย์คล้อยต่ำ เธอนั่งมองลูกที่กำลังทำการบ้านบนโต๊ะไม้เก่า เธอรู้สึกได้ถึงความอิ่มเอมในใจ ไม่ใช่เพราะรายได้ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง แต่เพราะเธอได้เลือกเส้นทางของตนเอง อดีตที่เคยเต็มไปด้วยน้ำตา กลับกลายเป็นรากฐานของความเข้มแข็ง เธอไม่เกลียดไม่โกรธไม่หวนหา เธอเพียงแต่ก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจ เธอหันมามองลูกอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความหวัง เรามีแค่กันและกัน และมันก็เพียงพอแล้ว แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านหน้าต่าง โอบกอดแม่ลูกคู่นั้นไว้ในอ้อมแสงอบอุ่น และนั่นคือบทสรุปของหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทิ้ง แต่กลับกลายเป็นผู้หญิงที่โลกทั้งใบไม่อาจทำให้ล้มลงได้อีกต่อไป จบ คุณอยากให้ผมทำสรุปข้อคิดสั้นๆต่อท้ายเรื่องด้วยไหมครับเพื่อใช้ปิดท้ายเสียงบรรยาย